ชิบหายแล้วค่ะทางตัน ทางตันท่านผู้ชมทางตันชุบชุบปุ๊บวิ่งวิ่งเฉลียงไอ้เลื่อยไอ้เลื่อยมึงยาไอ้เลื่อยมึงยาระทึกระทึกแล้วท่านผู้ชมผมแม่งมาทางตัน ผมแม่งต้องการทางไป คลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมลืมร้องเพลงแต่ผมร้องไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ยเอ้ยไอ้ลุง ไอ้ลุงทำไมอะ ชิบหายแล้วมันคือทับมึงไปเลยเรื่อยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ยแล้วกูวิ่งกลับหามัน โอ้ อีป้าอย่าพึ่งอีป้ามึงอย่าพึ่ง มึงอย่าพึ่งเลย ให้กูไปก่อนเถอะให้พี่เดินสะดวกเถอะเฮ้ยเฮ้ยเราบาดเจ็บหนักหรือยังไง โอ้โหกูขอร้องเถอะถ้าอย่างนั้นกูขึ้นได้ปะวะ เฮ้ยกูไปได้เว้ย เอ้ยเดี๋ยวแดกกูหรอกแล้วกูก็เตะอันนี้ไป เฮ้ยแล้ว มันกระสุนไปไหนหมดหรอวะ แม่งเอ้ยระเบิดเอาหมดว่ะนาทีเนี้ยท่านผู้ชม นาทีนี้ผมเอาหมด ไม่เหลือกระสุนสักลูก แม่งเอ้ยมึงอะไรก็ขึ้นมาจังเลย หาย กระทืบได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอยา กระสุนกระสุน ที่ต้องการกระสุนยังมากมาย โอ้โหโจทย์แม่งเยอะจังวะ เมอหน่อยลุงเออเมอหน่อย แม่งเอ้ยเดี๋ยว อะไรกันวะ
La campana.
อะไรนะเราจะกลับบ้าน
Hay que obedecer.
มันไม่มีกระสุนเราเลยต้องกลับบ้านหยอกหยอกหยอก เฮ้ยมันเชื่อฟังคำสั่งของ เขาเรียกอะไรล่ะระฆังอะ แล้วอยู่ๆทุกคน อะไรวะ ทุกๆผีแม่งก็เดินกลับไป ดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอนี่ปะเนี่ย มันกลับไปดื้อๆเลยอย่างเงี้ยเหรอวะ สวดมนต์บ้าอะไรก็ไม่รู้ กูกลับก่อน กลับก่อนเถอะเดี๋ยวมีกระสุนแล้วค่อยมาบู๊กันใหม่ แน่ มีศพตา